ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ມື້ນີ້ມາພໍ້ກັບສາວມິນຕາ รักต่างวัยนะคะ เช่นเก่าเช่นเคยเหมือนเดิมเนาะ ການໃຊ້ຊີວິດສາວລາວກັບບ່າວໄທເນາະ. ອັນນີ້ຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງຂ້າງນອກວ່າພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດເຮັດອີ່ຫຍັງເນາະ. ນີ້ອອກມາເຫັນຂ້າງໝໍ້ໄວ້ແລ້ວ ເຫັນປອກໆແປກໆຢູ່ທາງນອກ. ເອົາອັນຖ່ານມາໃສ່ ບໍ່ໃສ່ຟືນ. ນີ້
<laughs> ນີ້ເຕົາ ເຕົາຢູ່ດີໆຂອງມັນ ເອົາກ້ອນຫີນມາຄ້າງຂຶ້ນຂໍ້ໝໍ້ແກ່ແມ່.
ເອົາ ມັນບໍ່ໃສ່ມາກ້ອນຫີນ ໄຟມັນບໍ່ລຸກເດ້.
ເກືອບມາເຂົ້າຄວາມ.
ເຈົ້າບໍ່ຊ່າງເຮັດນະ ຕ້ອງເຮັດມືອ່ອນໆ ບໍ່ຕ້ອງເຮັດມືແຂງ.
ດຽວຊິເອົາປູນມາກໍ່ຂຶ້ນໃຫ້.
ມື້ນີ້ຊິມາເຮັດກັບເຂົ້າກິນເໝືອນເດີມ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ອັນນີ້ກະໜຶ້ງເຂົ້າເນາະ ໜຶ້ງເຂົ້າໃສ່ເຕົາຖ່ານ ມື້ນີ້ໃສ່ເຕົາຖ່ານເນາະ. ດັງໄຟກ່ອນ ເຮົາໃສ່ຟືນເນາະ ບັດນີ້ເຮົາມາໃສ່ເຕົາຖ່ານ ໃກ້ຈະສຸກແລ້ວລະ. ອັນນີ້ກະມາຕົ້ມ ຕົ້ມອັນນ່ອງໄກ່ເນາະ ນ່ອງຂາໂຕ ຂາໂຕໃຫຍ່ຫັ້ນນະ. ແລ້ວກະມີເມນູປົ່ນປາທູ ນີ້ ປົ່ນປາທູ ຖ່າຍຍ້ອນແສງໜ້າດຳ. <laughs> ປາທູສາມໂຕ ຊື້ມາ 20 ບາດເນາະ. ດຽວໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວເຮົາກໍເອົາໄປຕົ້ມເນາະຄ່ະ. ກໍຊິມາຈີ່ມະເຂືອເນາະ ຈີ່ມະເຂືອ. ອັນນີ້ຈີ່ຫອມແດງ ຫອມແດງຈີ່ແລ້ວເນາະ ມາຈີ່ມະເຂືອບັດນີ້. ຈີ່ຜັກຫອມ ຜັກຫອມບົ່ວ. ອຸ້ຍ ໄໝ້ແລ້ວບໍ່ນີ້? ອ້າວ ຕົກມາຊ້ຳ.
เหี่ยเบิด ที่บ่ทันสุกปานใดซ้ำ <laughs> โอ้ย ร้อน พอแล้วล่ะ มาต้มปลาทู เมนูป่นปลาทูใส่มะเขือเนาะ ต้มใส่น้ำปลาร้า ก็สิมาตำเครื่องเนาะ ตำเครื่องมาใส่อันนี้ไก่เนาะ บ่ฮู้ว่าเอิ้นเมนูหยัง แต่ว่าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็ตักออกก่อน ปลาเราต้องเอามาฉีกก่อนเนาะ ปลา รอมันเย็น เราจั่งเอามาฉีก อันนี้ก็มาตำเครื่องอันนี้ไว้ ຖ້າປົ່ນປາທູເນາະ. อันนี้มีมะเขือ แล้วก็มีอันหัวกระเทียม หอมแดงเนาะ เอามาจี่เอา ลองเอามาจี่เอาเบิ่ง รอบแรกเฮ็ดหั้น เฮาเอามา เฮาบ่ได้จี่เนาะ เฮามาต้ม ปลาก็ต้มสุกแล้วก็มาแล่เอาก้างออกเนาะค่ะ อุ้ย เกือบเหี่ย ใส่น้ำปลาร้า โอ้ย เสียงไมค์ถือคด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 แคด เสียงแคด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 นั่นน่ะ เบิ่งอันผักหอมของเฮา <laughs> เป็นตาเหลือโตนมันแท้วะ เมื่อคืนก็ฝนตกบ่ได้ยิน ตื่นเช้ามาเห็นดินเปียกเบิดเลย ป่นปลาทู เสร็จไปเมนูหนึ่ง ป่นปลาทูเนาะ เมนูไก่บัดนี้ โอ้ ฮ้อน ขนาดเอาไว้ตั้งโดนก็ยังฮ้อนอยู่ เอาซ้ำมาล้างผัก เอา เก็บได้ผักอัน
ผักสด
ผักสด
จากสวน ทุกอย่าง
ลมพัดมา ลมพัด เย็นอากาศมา ลมพัดมาแล้วก็เย็นเย็น ต้มบักโดนๆก็ยังบ่สุก อันนี้ใส่เครื่องที่ตำ อาหารขึ้นโต๊ะแล้วเนาะ อาหารป่นปลาทู อันนี้ต้มไก่
เอิ้นซื้อบ่
เมนูหยังก็บ่รู้ดอก เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดนำ
ต้มไก่ฉีก
ต้มไก่ฉีกเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆเด้อ สบายดี